ขอบด้านข้างของแนวคูเมืองชั้นในเดิมอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เราก็เลยพูดเรื่องคำว่ามุมพระนคร
เรานี่คือ
เราคือสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ
ซึ่งตุลเป็นท่านนายกอยู่ใช่ไหมครับ
ก็เป็น partner ในกิจกรรมของ Cultural District ตอนปี 2023 นี้ครับร่วมกับมิวเซียมสยาม
อ๋อ อ๋อแล้วรูปที่เราถ่ายนี้จะไปปรากฏที่ไหนอะครับ
ครับ รูปเนี่ยครับเราจะได้แสดงบนนิทรรศการที่ชั้น 2 ของป้อมมหากาฬครับ
อ๋อ
ครับ ตอนนี้ก็มีโชว์อยู่เลยครับ ถึงวันที่ 28 เดือนนี้ครับ
ครับ แล้ววันนี้เรากะจะมาถ่ายอะไรครับ
ก็วันนี้ครับเป็นกิจกรรม photo walk ของสมาคมถ่ายภาพนะครับ แล้วก็พาทุกท่านเนี่ยไปเดิน เลียบคลองแสนแสบ
อ๋อถ่ายมาแล้วด้วย
กลับมาแล้วใช่ครับ ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะถ่ายตัวเบื้องหลังของลิเกที่กำลังจะเล่นกันอยู่ในคืนนี้ครับ
ได้
มันมีความพิเศษตรงที่ว่าลิเกที่เรามาถ่ายกันที่ป้อมเนี่ยฮะเราอาจจะมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องเป็นลิเกกับป้อม เพราะว่าสมัยรัชกาลที่ 5 เนี่ย ตรงย่านนี้ครับเป็นวิกลิเก เป็นชุมชนลิเกที่อยู่ในย่านนี้เลยก่อนที่จะเป็นชุมชนที่เกี่ยวกับเรื่องทำดอกไม้ไฟเรื่องทำกรงนกนะครับ ตั้งแต่อดีตก็เลยได้มีโอกาสย้อนรอยอดีตกลับเข้ามาครับ
ย้อนกลับมาเดี๋ยว
ครับ
ตามคุณตุลไปดูครับว่าเราจะถ่ายอะไรกันบ้างขอบคุณครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ตอนเรียนอยู่ป.1 ป.2 อะที่บ้านเนี่ยมีลิเกเยอะ
ที่จังหวัด
สิงห์บุรีอำเภออินบุรีแล้วก็มีคณะปี่พาทย์ซึ่งอยู่ข้างบ้านเป็นญาติกัน
สิงห์บุรีนะ อ๋อ
ก็ทุกครั้งเนี่ยเวลาเล่นลิเกเนี่ยเขาจะเอาเมื่อก่อนลิเกไม่มีปี่พาทย์มาด้วย
อ่า
ต้องจ้างปี่พาทย์ในท้องถิ่นแล้วมาเจอกันที่งาน
แล้วมาเจอกันที่งานเลย นะ
แล้วก็เด็กๆก็เวลาเข้าโรงลิเกเนี่ยมันเข้ายากเพราะว่างานวัดนี่แหละแต่มันคนมันเยอะพ่อก็กลัวหลง พ่อก็เลยจะฝากไว้ให้กับปีระนาดอ่ะวงระนาดมหาเทียบ ที่บ้านก็อุ้มไปไว้อยู่ตรงกองทัพ
คณะปี่พาทย์ข้างบ้านนี่ชื่ออะไรครับพอจำ
มหาเทียบของบ้านมหาชื่อมหาเป็นมหาเทียบอยู่ที่
มหาเทียบ
ชีน้ำร้ายอ่ะ
อา
คือมันชีน้ำร้ายมัน2,000ประมาณ2511
อ๋อ
2511 12เนี่ยยังเล่นอยู่
อ๋อ
นะฮะเพราะว่าพอพี่เข้าป.1 ป.2 ป.3ก็คือ2513กับป.3ก็ไม่ค่อยได้เล่นลิเกดูลิเกเล่นระนาดแล้วตั้งแต่ระนาดก็จะไปเล่นงานศพมากกว่าเพราะลิเกมีเริ่มมีแล้วเริ่มมีสมศักดิ์ภักดี
อ๋อ
เริ่มมีบรรหารสิทธิ์หอมหวนเข้ามาเรื่องหอมหวนเข้ามาเขามีดนตรีมาด้วย
เราจะเห็นลิเกในงานไหนบ้างครับประเภทไหนบ้างที่สิงห์บุรีเนี่ย
งานที่แรกๆคืองานวัดกับงานศพที่เป็นแบบคนมีสตางค์
อืม
ก็จะเอาลิเกมาเล่นหน้าศพ
อา
อันเนี้ยหลังๆเนี่ยพอภาพยนตร์เข้ามาลิเกก็น้อยลงถ้าเป็นวงดังๆอย่างเช่นบรรหารไม่ใช่ตอนนั้นเขาไม่ใช่บรรหารเขาเรียกคณะหอมจิตหอมหวน
จะเป็น อา
นะแล้วก็บรรหารนี่มาทีหลัง
ครับ
ที่สำหรับผมรู้แล้วผมรู้อย่างนั้นนะ
อา
ก็จะเก็บเงินก็จะขายบัตรมีล้อมรั้วเก็บเงินจะเป็นงานเป็นงานเข้าวัดเลยอ่ะประตูวัดเนี่ยจะต้องเก็บเอาเก็บ5
อ๋อมีล้อมรั้วแล้วเข้าไปดู
บาท3 บาทเข้าตลอดงานดูทุกอย่างได้ทั้งดนตรีทั้งอะไร
อ๋อหมายตั้งแต่แบบซุ้มประตูข้างหน้า
เป็นซุ้มประตูหน้าเลยแล้วก็มีสอยดาวมีอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนที่ต่างจังหวัด
เก็บทีเดียว แล้วเมื่อก่อนมันมีพวกเป็นคัตเอาต์มีโฆษณาอะไรกันยังไงไหมครับ
เมื่อก่อนนะไม่มีคัทเอาท์นะ
จำได้ไหม 50 ปีเนี่ยไม่มีนะ
ไม่มีคัทเอาท์มีก็คือ
เราจะรู้กันได้ยังไง
รถขยาย
อ๋อ
แบบรถลำโพงไอ้ลำโพงซิลอะนะที่เรียกลำโพงเหล็กอะ
อ๋อ ฮะ
เมื่อก่อนเนี้ยมันที่จะรู้เพราะอะไรเพราะว่างานวัดอะมันจะมีประจำ เดือนนี้วันนี้
เราจะรู้คนในชุมชนรู้อยู่แล้ว
จะวัดเหนือวัดใต้วัดกลาง
อา
ขนาดงานที่ชัยนาเขื่อนชัยนาทจะเป็นงานประจำปีที่ทุกคนจะต้องออกไปเลยนะสิงห์บุรีอ่างทองเนี่ยต้องนั่งรถไปที่เขื่อนชัยนาทจะมีงานประจำปีงานฤดูหนาวลพบุรี
อ๋อ อ๋อครับ
ก็จะไปแบบนั้น ดังนั้นเขาจะรู้เลยว่า ประมาณเดือนออกพรรษาเนี่ยเดือนนี้จะเป็นวัดลังกาวัดบางปูน
อา
วัด วัดนามวัดลาดเขาจะมีรู้เลยแล้วก็เขาจะจัดกันอย่างนี้ตลอด
คือลิเกอะไปแน่ตามหาแต่ว่าคนดูเนี่ยตามไปเชียร์ด้วยไหมครับ
คนดูก็ตามไปคนดูตามไปตามบางคณะนะบางคณะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างส่วนใหญ่เราจะได้แถวบ้านเนี่ยถ้าเป็นนายทุนไม่ค่อยเยอะหน่อยก็จะจ้างเหลือลิเกแถวลพบุรีมา
บางคณะ อ๋อใช่
ผมจำได้แม่นเลยเด็กๆตอนนั้นคือสนอสำโรงขนอง
อา
และที่สำคัญก็คือลืมบอกไปว่าไอ้สื่ออีกอย่างหนึ่งเมื่อก่อนมีรายการวิทยุ AM ของ
อ๋อ
ลิเกแต่ละคณะเนี่ยเขาจะมีรายการวิทยุแล้วเขาก็จะบอกเหมือนบนรายการลูกทุ่งอ่ะบนลูกทุ่งอ่ะที่บอกว่า
อา เดี๋ยวนี้จะไปไหน
วันนี้แสดงที่ไหนที่ไหนที่ไหนเขาก็จะมีแบบนั้นเหมือนกันดังนั้นแฟนคลับของลิเกก็จะต้องตามไป อย่าลืมนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยวิทยุ AM อ่ะมันก็คือละแวกนั้นอ่ะก็จะฟังดังนั้นคนท้องถิ่นก็จะจำวิทยุ AM ได้เหมือนกัน
อืม
ระยะที่ผมตื่นตาตื่นใจมากคือเมื่อก่อนเนี่ยลิเกเนี่ยฉากมันธรรมดาแล้วก็จะมีริ้วสองข้าง
อาครับ
ริ้วมันจะมีสองข้างเป็นประตูอ่ะนะ
ครับก็ทิ้งมาเป็นครับ
ทิ้งลงมาแล้วเริ่มมีเนี่ยผมเจอครั้งแรกเลยคือเจอคณะของบรรหารนี่ของ หอมหวนนี่แหละกับของคณะสัมพดีที่เปลี่ยนฉากได้
อาเขาวิธีการยังไงครับพี่ขจรนะ
คือพอ เล่นเขาดึงรอกขึ้นมา
ก็ทิ้งลงมา
โอ้ตื่นตาตื่นใจมากเลยเมื่อก่อนนี้ลิเกแล้วมีรอกลงมาแบบนั้นเปลี่ยนธงเอาจาก ท้องพระโรงกลายเป็นป่ากลายเป็นแม่น้ำอะไรนะประมาณ
เป็นป่า ฉากหลักๆมันก็จะมีอยู่ไม่กี่ฉากเหมือนเดิม
นั้นวิธีปี่พาทย์เนี่ยจะต้องเห็นใกล้ชิดกับเวลาลิเกเขาเล่นนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันส่งมุกกันนะ
สดๆก็มี
มันสดๆก็มี
อ่า
ตึงปะอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีเชิดอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบมันก็ไปเองผมเคยเจอประชันครั้งหนึ่งแต่ผมจำคณะไม่ได้แล้วรู้สึกเป็นคณะของชัยนาทมาประชันกันก็คือเวลาประชันกันเนี่ยมันมีประชันสองแบบนะ
อืม
เล่นพร้อมกันเลย
โอ้
เล่นพร้อมกันเลยคนละมุมวัด
แล้วก็ คนดูจะนั่งตรงไหนมากกว่ากันอ่าฮะ
คนดูเล่ากันก็นับแบบนั้นก็ดูกระดาษซื้อพิมพ์ตอนเลิกอ่ะก็รู้ว่าเป็นยังไงแล้วก็สุดท้ายและอีกอันนึงก็คือผัดกันเล่นแต่ละวัน
<laughs>
เล่นไม่คนละวันกัน
คนละวัน อ๋อ
ก็เรียกประกันประชันกันแต่ผมว่าเป็นการประชันกันเพื่อดึงดูดคนมากกว่าไม่ได้ประชันจริงๆไม่ใช่แบบประกวดจริงๆเป็นแค่ประชันกันนิดเดียวแบบนั้นนะ
ไม่ใช่แพ้ชนะอะไรต่างๆเหล่านี้ ครับ
นับคงนับมาลัยนับอะไรอย่างเงี้ย จากวัดนะวัดเขาขายมาลัยเท่าไหร่ก็ได้นั้น
สิ่ง อ๋อใช่ก็นับจากมาลัยที่วัดขายวัดก็ได้ด้วยวัดก็ได้
วัดจะมาลัยของวัดวัดได้ละแต่เมื่อก่อนก็จะเป็นเรื่อง จากวงนะแต่เป็นตั้งเรื่องขึ้นมาเรื่องในรั้วในวังนี่แหละเรื่องแบบคล้ายๆแบบเจ้าชายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ขึ้นมาแล้วก็มีโจรมีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตัวหลักๆก็จะมีประมาณนี้แหละครับ
แต่หลังๆเนี่ยพอเริ่มมีละครพวกดาวพระศุกร์
อ๋อ
เรื่องไหมเริ่มดาวพระศุกร์ขึ้นมาเขาก็ต้องปรับเปลี่ยนเนื้อหาเป็นเรื่องแบบสมัยใหม่หน่อย
เอาสื่อทีวีสื่อสาธารณะเข้าไป
เป็น เรื่องแบบเป็นเรื่องนี้เลยเป็นเรื่องคุณชายเป็นเรื่อง
<laughs>
แบบนี้เลยไม่ใช่เป็นเจ้าชายแล้วเป็นคุณชายแต่งตัวแล้วลิเกมันเลยเปลี่ยนเป็นทรงเครื่องเพราะตั้งแต่สมศักดิ์ภักดีออกรายการไอ้ดวงดาวสาวสยามอะ
คุณดูสิ ช่องห้าหรือไง
ช่อง5ตอนเย็นตอน 6 โมงเย็น
ช่องห้า อ่า
อันนั้นอ่ะพอเริ่มแล้วเมื่อก่อนเนี่ยลิเกมันจะเห็นชัดนะว่าใครเป็นพระเอกนางเอก
แต่งตัวไหมชัดเจน
มันจะแต่งตัวชัดเจนแต่พอยุคนั้นเนี่ยมันมีเครื่องเพชรเครื่องประดับเยอะไม่รู้ว่าใครเป็นพระเอกนางเอก
คือเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นเสื้อกั๊กตัวเดียวก็ได้
เสื้อกั๊กตัวเดียวแล้วก็ถ้าเป็นตัวเขาเรียกตัวโป๊ตัวตลกตัวอะไรเนี่ยก็จะแต่งตัวไม่ครบ
อ่า ฮะ
แต่ไม่ครบมากไม่มีเขาไม่มีขนนกเสียบหู เมื่อก่อนลิเกต้องมีขนนกนะขนนกเสียบแล้วก็
อ่า อ่าฮะ
สิ่งที่เมื่อก่อนเด็กๆไม่กลัวอีกเรื่องนึงนะคือเขาเรียกลิเกขอทาน
อ่าคืออะไรเกี่ยวกับอะไร
คือแต่งตัวลิเกเดินตามบ้านไปขอทาน
อ๋อแล้วเขาร้องเขารำไหม
ร้องเพลงร้องรำทำเพลงแล้วเหมือนแบบคนเสียสติอะแต่บางครั้งเขาบอกไม่ใช่เขาบอกว่าเป็น ถ้าเป็นสมัยนี้ก็เหมือนกับเราเห็น
เป็นวณิพก
วันนี้พก แต่เมื่อก่อนกลัวมากเลยแต่งตัวมาเพราะว่าจะแต่งตัวเป็นลิเกชุดดำมาแล้วก็มาลำแล้วก็เดินผ่านบ้านไปก็มีถังกระเป๋ากระแป๋งใส่
ก็มีความสามารถ อ๋อ อ๋อ
ของใส่ตังค์
เพราะงั้นถ้าสมัยพี่
ประมาณ
ขจร
เป็นเด็กๆประมาณ14 14 14 13 14อะไร
2510 กว่า 14เนี่ย ก็เสื้อผ้าก็ยังไม่มีชุดราตรี
ไม่
อ่า
มีชุดราตรีนะมันจะเป็นชุดใส่ดิ้นเหมือนกันหมด
อ่า อ่า
ดิ้นทองเหมือนกันหมดราตรีนี่มาผมก็บอกก็จำได้ก็คือตอนสมศักดิ์ภักดีแหละที่มีชุดราตรีแล้ว
ฮะ ใช่ ครับพวกปี่พาทย์ก็ยังไม่มีเป็นปี่พาทย์มอญลอยฟ้าอะไรก็ยังไม่มี
มี ไม่มีปี่พาทย์มอญจะไว้เล่นเฉพาะงานศพ
อาเอามาเข้ากับลิเก
เมื่อก่อนในปีพาทย์มอญเนี่ยก็บ้านแถวบ้านนะจะถือเลยว่าปีพาทย์มอญต้องเล่นงานศพเท่านั้น
อาๆชุดแต่งกายนี่ก็ตลกดีนะแหมเป็นยากโจ๊นยากจนแต่เพชรเต็มตัว <laughs>
ใช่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 อันนั้นก็จะแบบนั้น
เออ
แล้วก็ที่เที่ยวชอบมากเมื่อก่อนเวลาแทงกันต้องแทงแบบเข้าจักรแล้
หนีบไว้ <laughs>
นี่ไว้แล้วได้นะคือเรื่องแล้วก็ขี่ม้าก็เป็น ไม้แผ่นกระดาษเป็นเข็นม้าอยู่แล้วแขวนไปเมื่อก่อนเนี้ยเขาไม่ได้ดูดึกขนาดนี้นะเพราะลิเกมันจะเลิกไปถึงเที่ยงคืนเพราะว่าหลังจากนั้นน่ะเขาส่วนใหญ่วัดต่างๆเนี่ย
อาใช่ อ๋อเหรอครับ อ๋อ
ลิเกเลิกหนังถึงจะฉาย
อ๋อมันจะมีโปรแกรมอื่นต่อ
หนังจะฉาย
อา
แล้วคนเฒ่าคนแก่ก็จะไปดูก็อันเนี้ยไปนั่งปูเสื่อตั้งแต่6 โมงเย็นละ แดดร่มลงตกไปปูเสื่อละจองไว้ให้ละจองให้ผู้หลักผู้ใหญ่ไปนั่งดูเด็กๆก็ไปนั่งเฝ้าคนดูก็ส่วนใหญ่คนแถวบ้านนอกจากว่าเป็นแฟนจริงๆแล้วก็จะมีแม่ยกจริงๆนะเมื่อก่อนนี้ก็มีก็ให้เป็นพวงมาลัย
อ๋อ อา
มันมีสองแบบคือเท่าไปซื้อพวงมาลัยวัด
อา
ก็
อันวัดก็ได้
วัดก็ได้กับอีกอันหนึ่งเขาก็ให้เงินเลย
อา เตรียมมาเลยให้เงินเลยเป็นบรรยากาศสนุกสนานในวัยเด็กครับเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
สนุกสนานเมื่อก่อนนี้ ไม่ได้ผมไม่ได้ดูลิเกมานานแล้วนะนี่มาดูกลับมาจะมาดูนี่แหละ
เดี๋ยวมาลองดูกันได้ครับขอบคุณครับพี่ขจรครับสวัสดีครับ
ครับ ได้ครับโอเคครับ
เราเก่าไม่เอาด้านมากเลยไปถึง ตุ้มเขาจะเป็นตัวพ่อของ คู่หมั้นเรา แล้วเสร็จแล้วเขาบอกว่า ราชธิดาอยู่ที่อุทยานแต่เราหารู้ไหมว่าเขาแอบชอบกับไอ้เพื่อนเราคืออนุชาติ เข้าใจไหมเพราะว่าไอ้ตัวองค์หญิงเนี่ยไม่ได้บอกความจริงว่าตัวเองเป็นมีคู่หมั้นมีอะไรเขาแอบชอบกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วพอเราไปเจอเราก็เลยขอทวงสิทธิ์ในฐานะที่เป็นคู่หมั้นของเราอะไรอย่างเงี้ยลูกเสร็จพอเสร็จสู้ฟันกันสู้รบกันอนุชาติโดนฟันเราวิ่งตามมาอีกที หนูก็ไปเจอพ่อเด่นที่สำนักดาบเห็นรอยเลือด แล้วก็ร้องต่อว่ากันแล้วร้องก่อนเงื้อดาบจะต่อสู้พ่ออาจจะแพ้แล้วหนูเงื้อดาบจะฟันทุกคนออกข้างเพราะเวลามันนิดเดียว เนาะ นี่พูดถึงใจนางเราจะเริ่มจากไหนอะพี่เมีย เอาที่มันสั้น ก็เขาก็ว่าอย่างนั้นเปิด แล้วเสร็จแล้วไอ้นี่เป็นตัวโดนฟันหน้า เออ สักหน้าถล่มปฐพีแล้วก็เข้านู่นไปนู่นเลยมาแล้วอย่าง
เมื่อกี้คือบอกบทเตรียมเรื่องกัน
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับ
ก็คือเรามาเจอกันเสร็จมีตัวแสดงใครเราก็จะเล่าเรื่องว่าเล่นอย่างนี้และในเวลา1 ชั่วโมงเราจะเล่นยังไงให้มัน balance กับเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เรามีโครงเป็นแบบวรรณคดีเก่าอะไรไหมหรือว่าเราอันนี้ผูกเรื่องใหม่เลย
อันนี้เรื่องใหม่ค่ะถ้าวรรณคดีเราต้องมาซ้อม
อา อ๋อนั่นต้องซ้อม
ถ้าอย่างเล่นพระอภัยมณีมันเป็นลิเกทรงเครื่องตอนนี้ทางเนี้ยคือเหมือนด้วยงบประมาณด้วยอะไรด้วยค่าเช่าชุดมันแพง
ใช่ อ๋อ
ก็เลยไม่ได้ทำลิเกทรงเครื่องใช่ไหมคะก็จะเล่นเป็นเรื่องของ
อ๋อครับ
กับจากแบบว่ามีเจ้ามีอะไร
ก็ชิงรักหักสวาทมีเจ้ามีอะไรพวกนี้แล้วก็แจกบทกันตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ประมาณอย่างนั้นค่ะ ค่ะเพราะว่าพระเอกหลายตัว
อ๋อ
เมื่อพระเอกหลายตัวเราต้องเล่นเรื่องหาเรื่องที่พระเอกหลายๆคน
ต้องดูคนแสดงเป็นหลัก
ใช่คนแสดงเป็นหลัก
นะครับมีใครบ้าง
การหาเรื่องมาเล่นเนี่ยต้องดูคนแสดงเป็นหลักเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีสัมภาษณ์อาจารย์เด่นชัยนายกสมาคม
อ๋อเยี่ยมเลย
เรื่องการแสดงความเป็นมาของลิเกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันว่ามีกี่ยุคมีอะไรมั่งตั้งแต่พญาเพชรปานีเป็นลิเกทรงเครื่องเล่น
อ๋อ อ๋อเยี่ยมเลย อยู่ตรงนี้เอง <chuckles>
ในวังอะไรเงี้ยค่ะค่ะที่มีวันลิเกไทยเพราะว่าเราไปค้นคว้ามาว่า ลิเกเนี่ยเล่นในวังครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่5
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็เราก็ อยากจะผลักดันให้เป็นศูนย์รวมของการแสดงลิเก จัดวันลิเกไทยโดยภาครัฐก็ตอนนี้กำลังรอทางภาครัฐให้การสนับสนุนงบประมาณเพื่อจะมาจัดตั้ง
ครับ ครับ
วันลิเกไทยให้เหมือนเป็นศูนย์รวมการแสดง
อ๋อครับ
ลิเกซึ่งมีเป็นรากเหง้าของคนไทยอ่ะมาช้านานเราอยากให้เป็นปึกแผ่นมากกว่านี้
อ๋อครับ อ๋อ ครับอันนี้เราเชื่อมโยงกับสมาคมสงเคราะห์สหายศิลปินอะไรด้วยหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะของเรานี่จัดตั้งโดยกระทรวงวัฒนธรรมกรมส่งเสริมวัฒนธรรม
คนละอันกันใช่ไหมครับ อ๋อ อ๋อครับ
โดยสมัยยุคท่านประยุทธ์นะคะเขาท่านเล็งเห็นว่าสมาคม
อ๋อครับ
ลิเกยังไม่มีสมาคมก็เลยมาเรียก
ๆนี่แหละ
50ศิลปินทั่วประเทศมา50จังหวัดมาจัดตั้งสมาคมคือช่วยในด้าน
มีหางานมีอะไรต่างๆเหล่านี้
ตอนนี้ก็คือมีงานผ่านกระทรวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างงาน240ฉลองกรุงเงี้ยเราก็จะมีการแสดงแล้วเดี๋ยวจะมีงานวิถีถิ่นวิถีไทยที่
อ๋อครับ อ๋อที่ เร็วๆ 210 อ๋อครับ
อยุธยาปีนี้เราจัด
ครับ
สุพรรณภาคกลาง
แล้วแปลว่าคณะลิเกต่างๆก็จะต้องเข้ามาเป็นสมาชิกหรือว่ามาเป็น
คือการอันนี้ก็คือความหนักใจของสมาคมก็คือเราทำงานเป็นเขาเรียกอะไรล่ะเป็นจิตอาสา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีเงินเดือนไม่มีรายได้อะไรเข้ามา
ครับ
นอกจากเราจะของบ ทางภาครัฐช่วยสนับสนุนแต่นี่งบมันก็น้อยมากเลย
เข้าใจได้เลยเข้าใจได้เลย
ก็ไม่มีและเราก็ใช้วิธี สมาชิกเนี่ยสมัคร ปีละ300นะคะ
อ๋อเป็นคณะหรือเป็นรายบุคคล
เป็นรายคนค่ะรายบุคคลที่เป็นสมาชิกของสมาคมแต่ว่าปีหนึ่ง300ถ้าใครเสียชีวิตหลังคือเรามีกฎเกณฑ์ว่า6 เดือนขึ้นไปเป็นสมาชิก6เดือนขึ้นไปเสียชีวิตเรา
รายบุคคลนะครับครับ ครับๆ อ๋อ ก็เหมือนช่วยกัน
ช่วย 10,000 พร้อมพวงหรีด
ครับ
ในงบ 10,000
เราจะไปสมัครที่ไหนครับหรือว่าหาข้อมูลได้
สมัครที่เพจของสมาคมลิเกได้
เข้าไปที่เพจสมาคมลิเก
สมาคมลิเกประเทศไทย
แล้วก็ดูรายละเอียดว่าจะสมัครอะไร
ค่ะแต่ว่าต้องให้เป็น คณะกรรมการเนี่ย รับรองว่าเป็นลิเก
อ๋อ
หรือเป็น ปีพาทย์
ลูกหลานสืบเนื่องมา
เป็นปีพาทย์เป็นอะไรที่เกี่ยวกับการแสดงลิเกเรารับหมด นะคะแต่ทีนี้บางทีลิเกก็
อ๋อ
เหมือนต้องมีค่าใช้จ่ายรายปีก็ไม่ค่อยมาสมัครเรามีสมาชิกเนี่ยเราเป็น สมาคมมา5สมัยที่3แล้วท่านเป็นนายกสมัยที่3แล้ว
อ๋อครับๆครับ
ปีแรก2ปีจบ ปีที่2 4 ปี ปีนี้เริ่มมาปีที่2ของสมัยที่3ก็เท่ากับ8 ปี
อ๋อ
ถูกไหมคะแต่ว่ามีสมาชิก200กว่าคน
อ๋อ
ซึ่งลิเกทั่วประเทศเนี่ยเป็นแสน
เยอะมาก
แต่คือการสมัครเป็นสมาชิกคุณต้องเสียเงิน
ใช่
ก็ไม่ค่อยคือเหมือนไม่ได้การตอบรับตรงนั้นแต่สมาคมช่วยยังไงเมื่อโควิด
เขาก็อาจจะต้องดู
เราส่งรายชื่อ
อ๋อแย่เลย 2-3ปีที่แล้ว
ส่งรายชื่อให้ภาครัฐเนี่ย ช่วยเรื่องเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือน
โอ้โฮ
นะคะอันนั้นไม่ใช่สมาชิกก็เราก็ช่วย
อ๋อเหรอครับ
ส่งรายชื่อให้กับทางกระทรวง
อ๋อ
แรงงานท่าน สุชาติชมกลิ่น
แต่เรากลั่นกรองให้
รับ ใช่แต่ว่าเรารับรองไป
อา
พวกเราคณะกรรมการแต่ละจังหวัดไม่ว่าจะปทุมอยุธยาราชบุรีคือรับรองเซ็นรับรองมาว่าเป็นลิเกเป็นปี่พาทย์อยู่ในเครือข่ายของการแสดงเราก็ส่งรายชื่อไปหลายพันคนก็ได้รับเงินเยียวยามา
ก็ช่วย เหลือ โอ้ดีจัง
อันนี้คือเราช่วย
อา
ทั้งที่เป็นสมาชิกและไม่ได้เป็นนะคะแล้วก็มาเรื่องการฉีดวัคซีน
อืม อ๋อดีจัง
อีกเรื่องหนึ่งค่ะก็แล้วเราก็ทำหนังสือถึงท่านนายกว่าศิลปินเราถูกได้ผลกระทบเป็น
ครับ เพราะงานมันไม่มีเลย
ที่ แรกๆใช่ไม่ว่าจะเป็นลิเก
งานไม่มีเลย
ตลกหรือว่าจะเป็นพวก นักร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะตอนนี้เรามีสมาคมทั้งหมด9 สมาคม
ครับ อ๋อเหรอครับ
ที่กระทรวงจัดตั้ง
กระทรวงวัฒนธรรมช่วยดูแลให้
มีโนราตอนนี้ผลักดันให้เป็น
ใช่ ตอนนี้กำลังดังใช่
มรดกโลกไปแล้วนะคะ มีเพลงพื้นบ้านแม่ขวัญจิต
ครับ
เพลง แล้วก็มีหมอลำ มีกลองสะบัดชัยภาคเหนืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งหมด9สมาคมแต่สมาคมลิเกเป็นสมาคมแรกที่ได้รับการจัดตั้งทีนี้เราก็มาทำด้วยจิตอาสาท่านนายกก็บริจาคเงินส่วนตัวไป100,000เพื่อขับเคลื่อนสมาคมแต่ว่าเราไม่มีงบจากภาคเอกชนภาครัฐมาช่วยตรงนี้
อ๋อครับ อืมถ้าอย่างนั้นเผื่อใครอยากจะสนับสนุนหรือว่าจะเป็นในเครือข่าย
ก็ยินดีเข้าไปในเพจได้เลย
เข้าไปดูในเพจนะครับ
สมาคมว่าเรามีวัตถุประสงค์ที่ทำงานเพื่ออะไรเราเผยแพร่เรามีการเรียนการสอนเด็กฟรีโดยค่ะ
อ๋อ ดีจังเลย
ตอนนั้นได้สอนไปตอนนี้10
<clears throat>
กว่าจังหวัดแล้วค่ะเพราะว่าเราได้
อ๋อเราสัญจรออกไปสอนด้วย
รับงบจากกรมค่ะแต่ปีนี้ยังไม่รู้ว่าจะได้รับไหมนี่ทำเรื่องไปขอไว้แล้วแต่ยังไม่เรื่องคือมันเปลี่ยนรัฐบาลด้วยนะคะเราก็เข้าใจว่ามันจะได้เร็วได้ช้ามันก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลชุดใหม่ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน
อ๋อครับ <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนรัฐบาล <laughs> ได้ครับขอบพระคุณนะครับ
นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้แจ๋วเลย
วันนี้ มีกรรมการมาเล่นหลายคนเหมือนกัน
คุณพ่อชื่อ
อาจารย์เด่นชัยเอนกลาภชื่อจริงวันชัย
อ่า วันชัยนะครับเป็น
ค่ะเป็นปู่ของสอนรามน้ำเพชรอ่ะเคยได้ยินใช่ไหมคะ
นายกสมาคมใช่เป็นนายกสมาคมอันนี้ด้วยใช่ครับ
เนี่ยตระกูลลิเกเลยเนี่ย
ศรรามก็โอ้โฮคิวทั้งปี
นะเป็นตอนนั้นทำลิเกเด็กแล้วก็เราก็พ่อแม่เขาก็มีคณะเขาก็ไปของเขา
ครับ
วันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะคะ ที่ให้เกียรตินะคะ ได้มาเล่าเรื่องราวให้เราฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ ในส่วนต่อไปค่ะทุกท่านนะคะจะได้รับชมในส่วนของลิเกนะคะ จากทางสมาคมลิเกแห่งประเทศไทยนะคะ กับ มีชื่อเรื่องด้วยนะคะ ชื่อเรื่องว่าผีคำสาบาน
พี่น้อง11 คน
ครับ
ผมสุดท้อง
ครับ
ยากจนอยู่บ้านกระทุ่มมาน้ำมาท่วม ไม่เคยได้ข้าวไม่ได้อะไรแต่ปลาได้
อ๋อ <chuckles> เพราะน้ำเยอะใช่ไหมครับ
เป็น น้ำเยอะเป็นท้องกระทะ
อ๋อแล้วครูเข้ามาช่วงปีไหนอะครับที่มาอยู่
โอ้โหก็อายุ12จบป.4 ไม่ทันจบจบเดียมาเนี่ย
อ๋อ
ก็ไม่ได้เรียนหนังสือกันเลย
ครับเดี๋ยวเปิดไมค์ปิดครับผมลง
แล้วมาเริ่มที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ผมก็มาหัดลิเกนะ
อ่าที่นี่เลยอา
หัดลิเกหนังสือไม่เก่งนะแต่ว่า แต่มีความจำที่ว่า
ครับ
จำแม่น
ทดสอบ 1 2 3 4 5 ครับก่อนเริ่มการแสดงลิเก
เป็นพิธีเจ้าพิธีไหว้ครูด้วย
ทำพิธีด้วยใช่ไหมครับ
นะครับ ลิเกไทย ดนตรีไทย ใฝ่ความรู้ ถึงเวลา บูชาครู ปู่เอ๋ ฤาษี มีทั้งร้อย แต่พระองค์ ทรงความดี เอ่ย เครื่องดีสี ตีเป่า เราครบ ครัน โอมรือ ไกล ไปทั่วรา นะเมตตา มหาพรหม ผสม ผสาน องค์ พระพิฆเนศ สำเร็จการ เหล่าเทวัน เทพเทวา ทั่วฟ้า ดิน มหาราชภูมิพล อลมกล่าว ของหมู่เรา ถวยราช นาฏศิลป์ ให้ยืนยง คงอยู่ คู่ฟ้าดิน ศิลปิน ทั่วรา สาธุ การ ไทยโยไทยโยไทยโย มั่งมีสีสุขรวยดังยั่งยืน ช่วงเวลาต่อจากนี้ขอจูงมือสูงเกียรติของพระคุณท่าน พบศักยภาพความมาตรฐานของสมาคมลิเกแห่งประเทศไทย ขอเชิญทุกท่านย้อนรอยถอยหลังไปสมัย รัชกาลที่ 5 พญาเพชรปราณี นำลิเกทรงเครื่องและลิเกลูกบท วันนี้อาจารย์เด่นชัยอเนกราบครับ นำพาศิลปิน ลูกหลาน มากราบคารวะรับใช้ต่อท่านผู้ชมผู้ทรงเกียรติ อันเป็นที่รักและเคารพยิ่ง ที่ติดตามมาจากทุกๆสถานที่ เฮ้ฮัชชา สมาคมลิเกแห่งประเทศไทยแสดงแล้วจ้า